สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาสิพามารีวิวไอ้ มักทุเรียนเนาะจ้ะซื้อมาจากตลาด โลละ130เนาะจ้ะซื้อมา หน่วยนี้ อยู่ที่ราคา190บาทนะจ๊ะ มาเบิ่งกันจ้ะว่ามันสิได้จักภูเนาะจ้ะ แล้วก็รสชาติมันสิเป็นจั่งใดมันสิแซ่บบ่ สิสมราคาบ่เนาะจ้ะมาเบิ่งกันจ้า ทุเรียน เว้าดิ ทุเรียน
เล่น
ไม่ได้กิน
บ่อยากกิน โอ้
โอ้ว้าวเลย
ว้าว
<laughs>
เหม็น
อุ้ย
เหม็น
เหม็นนะฮะ
อุ้ย
หอม ว้าว โอ
อุ้ย้
เนื้องามอยู่จ้ะ
โอ้
นี่ อู้
เอีย
เอา
ตาก็กินนะ
<laughs> น้ำลูกน้ำ
ตา
ว้าวเจ็บเจ็บ
โอ้ เจ็บ
ออกไปไกลๆลูก ว้าว
โอ้โอ้
โอ้โอ้
ว้า
ว้าว
โอ้โอ้
ว้าว ออกเด้อ ว้าว
เอ้า ไอ้น้องไก่ออกแล้ว
โอ้ออกเด้อ
ไม่
เบิ่งจ้ะ เบิ่งโอ้ ทุเรียนของเราเนาะจ้ะ ว้าว
โอ้
ว้าว
กินบ่
อันนี้อีก ภูหนึ่งจ้ะ นี่ แต่กินบ่จ้ะ โอ้เบิ่ง จ้า มีอีกบ่ มีอีก ได้ปะ นี่ไง นี่ไง ว้าว นี่จ้ะ อ่ะมาแกะใส่จานกันเบิด เดี๋ยวแม่ใส่จานให้เนาะ นี่ ลูกอะ นี่ โอ้จ้ะ
มัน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 
เนื้อเขาแน่นเนาะจ้ะบ่เละเกินไปนะจ๊ะ เป็นตาแซ่บอยู่จ้ะ190บาทเดี๋ยวจ้ะนี่หน่วยนี้ มา หนึ่งภู
ปักปัก ปักปัก
หนึ่งภูแล้ว อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า นี่ บังฮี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  นี่ภูที่สอง
นี
อ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้แม่เอาให้
่
เอาไป ปึ๊บ
จับ
ว้าว นี่จ้ะอีกอันหนึ่งเนาะ โอ้ยภูนี้ภูใหญ่จ้ะ นี่ เท่าแขนน้องนายเลย อย่าเฮ็ด
หนัง
ไว้พ่อกินน้ำ ทุเรียน แซ่บบ่
เจ็บพ่อ
เอ้าจับดีๆลูก
แล้วก็
นี่จ้ะ โอ้นี่190บาทจ้ะ โอ้ได้หลายได้จ้ะ บ่แม่นน้อยๆได้นี่ แม่กินนำเด้ หวานหอมจ้ะ มันหวาน มันหอม แล้วก็แบบ บ่เละเกินไปอะจ้ะ กำลังพอดีแซ่บจ้ะ ราคานี้ ถือว่าโอเคเลยจ้ะ นี่ ร้อย อ่ะ มา แม่ไหนเอาให้
จากไหน
ครับ ไหนเอา บ่
แกะ
อย่าดราม่าเด้อจ้ะ ว่าท้องอยู่เป็นหยังคือกินทุเรียน กินแต่บ่ได้กินเยอะจ้ะ กินพอยายัก กินประมาณเม็ดสองเม็ด แล้วก็เอาไว้ให้ลูกกิน หรือว่าเอาไว้ให้สามีกินจ้ะ แช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ บ่ได้กินทีเดียวเบิด <laughs> อย่าดราม่าเด้อจ้ะ นี่ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เลยจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ กะขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า